ยำมาม่ารวม กับหมูทอดเจ้าของ หมูผู้ใดที่แซ่บค่ะ หมักถึงมากลูกค้าค่ะ ยำเจ้าเก่า เจ๊คนสวย แซ่บ ปลาหมึก หมึก หอย
ลำไยกระโหลกนะครับมากันแล้วนะครับลำไยกระโหลกนะครับลูกใหญ่ๆนะครับหวานเจี๊ยบหวานอร่อยชื่นใจนะครับเป็นลำไยสดๆนะจากลำพูนนะครับ ลำไยเหนือนะครับเนื้อหวานและลูกใจนะครับเล็กๆนะหวานเจี๊ยบหวานอร่อยชื่นใจ นะครับเป็นลำไยสดๆนะไม่ได้ผ่านการอบกำมะถันหรือว่า ใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นลำไยสดๆนะครับ ลูกใหญ่ใช้จับโลกกันเลยนะครับ โลละ20 บาทนะครับโลละ20 บาท25 บาท4 กิโลร้อย5 กิโลร้อยนะครับเป็นด้านลำไยกระโหลกนะครับ หรือจะเป็นด้านเงาะโรงเรียน นะครับเงาะโรงเรียนนะครับลูกใหญ่ๆนะครับสดๆใหม่ๆกันเลยนะครับ โลละ35 บาท3 กิโลร้อยนะครับเป็นด้านเงาะโรงเรียนนะครับ ซื้อหาเงาะโรงเรียนนะครับมากันแล้วโลละ35 บาท3 กิโลร้อย นะครับถูกๆกันเลยนะครับ หรือจะเป็นด้านแก้วมังกรนะครับแก้วมังกรน้ำหวานนะครับจากอินเดีย นะครับแก้วมังกร ลูกใหญ่สวยๆสดๆใหม่ๆหวานเจี๊ยบหวานอร่อยชื่นใจ นะครับเป็นด้านแก้วมังกร โลละ20 บาทนะครับแก้วมังกรโลละ20 บาท ลำไยกะโหลกนะครับโลละ20 บาท25 บาท4 โลร้อย5 โลร้อยนะครับเป็นลำไยสดๆนะลูกใหญ่ๆใช้จับลูกกันเลย นะครับไม่ได้ผ่านการอบกำมะถันด้วยอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นลำไยสดๆนะสดจากไร่ใหม่จากสวนโดยตรงนะครับโลละ20 บาท นะครับ20 บาท25 บาท4 โลร้อย5 โลร้อย นะครับถูกๆกันเลยนะครับ หรือจะเป็นด้านเงาะโรงเรียนนะครับเงาะโรงเรียนสดๆใหม่ๆนะครับลูกใหญ่ๆนะครับหวานร่อนกรอบอร่อยคำเดียวนะครับ
10 บาทเลยจ้า
โลละ35 บาทนะครับเงาะโรงเรียน โลละ35 บาท3 กิโลร้อยนะครับ เลย หรือจะเป็นได้นะครับ แก้วมังกรนะครับ แก้วมังกรสวยๆ สดๆ ใหม่ๆ หวานเจี๊ยบหวานอร่อยชื่นใจกันทีเดียวนะครับ แก้วมังกร
10 บาทเลยจ้า
บาทนะครับ นะครับ 4 โมงกว่าๆ นะครับพี่น้อง จะ 4 โมงครึ่งแล้วนะ ช่วงนี้แดดเริ่มตกอยู่ครับนะครับ ไปแล้วเนาะ ตลาดเช้า นะครับ มีสินค้าให้เลือกเยอะแยะมากมายกันเชียว จะเป็นเรื่องของกินของใช้จิปาถะเยอะแยะมากมาย
แค่นี้ก่อนเนาะ ขายของก่อน
จะเป็นเรื่องเสื้อผ้า